สวัสดีครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับวิชา เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบ ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควรต่อการมีผลกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ทางภายนอกและภายในนะครับทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและดำเนินการทุกขั้นตอนและขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้าง พื้นฐานจิตใจของคนในชาติโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐนักทฤษฎีและนักธุรกิจในทุกระดับ ให้มีสำนึกในคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบคอบ ความรอบรู้ที่เหมาะสมดำเนินชีวิตด้วย ความเพียรมีสติปัญญาและความรอบคอบ ให้สมดุลและพร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ทั้งด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม จากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี สำหรับเงื่อนไขความรู้ของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้อง รอบด้านความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบในการวางแผนและ ความระมัดระวังในการปฏิบัตินะครับ สำหรับเงื่อนไขคุณธรรมของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะต้องเสริมสร้าง ประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทนมีความภาคเพียร โดยใช้สติปัญญาในการ ดำเนินชีวิตเพื่อให้ดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันในประจำวันอย่างมีความสุข พระราชดำรัสที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง มีอยู่3ข้อคือความพอประมาณความมีเหตุผล ภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปโดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ภูมิคุ้มกันหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม รับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไป ได้นะครับของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในอนาคต นี้สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับ พอเพียงนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาต่อไปนะครับจะ พบกับครูในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ